สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูการจัดการแปลงผักหลังจากที่เราเก็บผักไปขายนะคะ มันก็จะเหลือสภาพแบบนี้นะคะ มี มีถ้วยปลูก มีอย่างเงี้ย เอ่อ ที่สวนของเราก็จะจัดการโดยการเก็บถ้วยปลูกนี้นะคะ ไปไว้ล้างนะคะ เก็บไว้ตอนที่เราว่างเราค่อยล้างนะคะ อันนี้จะเก็บก่อน พวกเศษใบของเขาอันนี้ก็เอาไปทำปุ๋ยนะคะ ไปทิ้งตามโคนต้นไม้ก็ได้ แต่ถ้ากลัวมีโรคเพื่อนๆสามารถเอาไปเผาได้นะคะ แต่เราไม่เผา ก็จะไปกองกองไว้ เดี๋ยวมันก็เป็นอาหารปุ๋ยไปเนาะ ก็จะเก็บแล้วคราวนี้มันก็จะมีน้ำใช่ไหม น้ำปุ๋ยที่เหลืออย่างนี้ค่ะ เรากำลังคิดว่าเราจะไปรดน้ำต้นไม้ หรือว่าเราจะเอามาเติมเหล่านี้ดี ไม่เติมเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปรดน้ำต้นไม้แถวบ้านนะคะ มันก็จะมีนี่ค่ะ มันก็จะมีฝาลังที่แบบเราใช้แล้วมันก็จะดำๆ แล้วก็จะมีเศษฝุ่น เศษใบผักแบบนี้นะคะ เราก็จะล้างไปด้วยเลยนะคะ ล้างไปด้วยก็จะดีมากๆ เราก็จะมีฝอยขัดหม้ออันนึงแบบนี้ค่ะ สกอตไบรท์เนาะ เรียกสกอตไบรท์ เราจะมีแปรงอยู่นะ แต่เราไม่รู้ว่าแปรงขัดของเราอยู่ไหน เพื่อนๆจะใช้แปรงหรือว่าใช้ตัวนี้เลยก็ได้นะคะ ล้างฝากล่อง ล้างเศษฝุ่นเศษอะไรออกนิดนึงก็ยังดีนะคะ ถ้าจะไม่ล้างเลยจะปลูกเลยก็ได้ แต่ถ้าเป็นเราเราก็ล้างดีกว่ามันก็ขาวสะอาดดีเนี่ยค่ะ ถ้าจะไม่ล้างเลยก็ไม่ได้เพราะมันจะมีเศษรากอยู่อย่างเงี้ย ต้องล้างสักหน่อยล้างแล้วก็ตากแดดไว้สักหน่อยนะคะ ใช้อันนี้ไม่ถนัดปกติเราจะใช้แปรง เดี๋ยวเราไปหาแปรงก่อนนะคะ แปรงล้างฝากล่องโฟม แล้วก็ตากแดดไว้ หาไม่เจอค่ะไม่รู้เอาไว้ไหน เจอแค่แปรงตัวนี้ แต่ตัวนี้เป็นแปรงซักผ้า จริงมันจะมีแปรงขัดรองเท้าที่เราไม่ได้ซื้อขัดรองเท้าแต่เราเอามาขัดฝาลังโฟม มันจะเป็นสีดำๆมันจะขนแปรงมันจะยาวอ่อนนุ่มกว่านี้ ให้เพื่อนๆดู ล้างกับไม่ล้าง อันนี้คือยังไม่ล้างนะคะ ถ้าล้างเศษฝุ่นออกตรงไหนก็นี่ค่ะ ขาวสะอาดแตกต่างกันมาก นี่ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบนะคะ มีผู้ช่วยด้วยค่ะ จ้าก็จะชอบเดินเล่นแบบนั้น ผักต้นเล็กเดินได้นะคะ แต่ผักโตเดินไม่ได้ จ๋า จ๋า มันเปียกลูก อาบน้ำไหม อยากอาบน้ำไหม กินน้ำปุ๋ยเหรอ พี่กินน้ำปุ๋ยเหรอ อร่อยไหม น้ำมันลึกไปเลยเดี๋ยวแม่เทให้ เทให้มันเต็มเต็มดีกว่าเนาะ ลองกินดิ กินได้นะคะ กินได้ไม่ตาย เปียกนะ เมื่อกี้สกอตไบรท์แม่ร่วงไปไหนละ หมูสับต้องต้องมีสกอตไบรท์ไว้ล้าง ตรงนี้เขาจะมีเศษปุ๋ยเศษอะไรตกค้างนะคะต้องล้างก่อน ขัดขัดสักหน่อยก่อนเติมน้ำใหม่นะคะ น้ำที่เหลือนี่เราจะไปรดต้นไม้ข้างบ้านนะคะพวกพริกมะเขือพวกนี้ค่ะ จะบอกว่ามะเขือบ้านเราลูกดกดีมาก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู เพื่อความรวดเร็วเราจะยกไปเทเลยนะคะ มะเขือเราจะอยู่ทางโน้น อันนี้เดี๋ยวช่วงกลางวันเราจะมาเติมน้ำกันนะคะ ถุงพลาสติกจะได้ไม่แห้งไม่กรอบ ต้องเติมน้ำหล่อเลี้ยงไว้นะ